เดอะพนมเปญโพสต์ที่ลงเมื่อสักครู่อาจารย์ให้น้ำหนักได้ไหมฮะเนี่ย
คือก็ต้องฟังนะเพราะว่าในความสัมพันธ์ระหว่างนะครับสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณนะครับมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างนักการเมืองกับนักการเมือง
ครับ ครับ
แต่เป็นความสัมพันธ์ของคนในตระกูลนะครับแล้วก็เกี่ยวพันกันในเรื่องหลายๆเรื่องแม้กระทั่งนะครับคุณสมเด็จฮุนเซนก็ยังให้ที่พักพิงนะครับกับคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์และขณะเดียวกันคุณแพทองธารเองก็ยังมีความสัมพันธ์นะครับที่เรียกว่าเสมือนญาติสมมุติเป็นลุงเป็นหลานกันนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องฟังเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเหมือนกับคนในเขารู้ตื้นลึกหนาบางซึ่งประเด็นนี้ผมคิดว่าละเอียดอ่อนมากสำหรับสถานการณ์ทางการเมืองคือแน่นอนนะผมคิดว่าทุกคนนะครับเราไม่อยากที่จะให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมือง
ครับ
แต่ถ้าเราดูนะฮะย้อนดูองค์ประกอบในการเกิดวิกฤตการณ์เนี่ย เมสเสจล่าสุดเนี่ยมันเข้าองค์ประกอบนะฮะ รัฐบาลแตกแยก
ครับ
ประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลไม่นำพาปัญหาสาธารณะหมกมุ่นอยู่กับการปรับครม.เพื่อกระชับอำนาจ
ครับ
นะครับเรื่องนะครับความขัดแย้งระหว่างกองทัพและสุดท้ายก็คือเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ครบองค์ประกอบนะฮะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณทักษิณ ถ้าฟังรายการนี้อยู่คุณแพทองธารฟังอยู่รีบโทรไปหาสมเด็จฮุนเซน
ครับ ครับ
ก่อนโทรไปเตรียมคำพูดให้ดีนะครับเคลียร์กันให้ชัดก่อนอย่าให้พลาดซ้ำสองถ้าพลาดซ้ำสองจบฮะไม่ได้จบเฉพาะรัฐบาลนะแต่หมายถึงอนาคตของคุณทักษิณคุณแพทองธารและคุณยิ่งลักษณ์ด้วย และที่หนักที่สุดนะถ้ามันเกิดวิกฤตที่โหดรุนแรงนะมันหมายถึงพวกเราด้วยนะชะตากรรมของคนไทยนะครับแฝงเอาไว้บนเส้นด้ายจากกรณีนี้เนี่ย
ครับ อาจารย์คิดว่าเป้าประสงค์หลักของฮุนเซนที่ทำแบบนี้เนี่ยคือผมว่าไอ้ลูกแรกที่หนักที่สุดก็คือคลิปเสียง
ครับ
แล้ววันนี้นี่แค่เป็นการเกริ่นออกมาก่อนเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าลูกหนักลูกที่2ในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเป้าประสงค์หลักของเขาเนี่ยทั้งที่เขา สนิทชิดเชื้อกับตระกูลชินวัตรมาอย่างยาวนานเนี่ยทำไมเขาถึงเล่นหนักเล่นแรงขนาดนี้อาจารย์
ครับ อันนี้ครับเราอย่างตั้งคือทุกคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แค่นักการเมืองไม่ใช่แค่ผู้นำประเทศของสองประเทศแต่มันมีการเกาะเกี่ยวกันดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้
ครับ
มันทำให้ทำไมสองตระกูลเนี่ยมันหักลงง่ายๆซึ่งนี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ผมคิดว่าจะต้องตั้งข้อสังเกตแล้วก็ต้องหาข้อมูลกันต่อแต่การทำแบบนี้แน่นอนนะกระแสชาตินิยมในกัมพูชาเนี่ยมาตึมแน่
ครับ
นะครับมีความชอบธรรมมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมว่าตอนนี้คุณเซนผมคิดว่าปัญหามันไม่ใช่เรื่องแค่ปัญหาชายแดนละ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างกระแสคะแนนนิยมแล้วมันกลายเป็นการถูกเปิดโปงหลายหลายเรื่องในกัมพูชาถูกไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสแกมเมอร์เรื่องนะครับอาชญากรข้ามชาติเรื่องนะครับเป็นประเทศที่นะครับหารายได้ด้วยวิธีการที่ไม่ค่อยตรงไปตรงมานัก
ครับ ครับ
นะครับบวกกับปัญหาอื่นๆที่เขาเคยทำเอาไว้ นะครับเรื่องนะครับไอ้การลอบสังหารนะครับใครต่อใครที่มันมีการขุดคุ้ยมาเนี่ย
อ๋อ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมันก็กระทบกับสถานะอำนาจเขาอะ
อืม
กระทบเขาไม่พอนะมันหมายถึง
ครับ
การกระทบต่อเสถียรภาพลูกชายเขาด้วย
อืมอืม
ซึ่งอาการแบบนี้ผมคิดว่าในทางการเมืองก็ต้องหาวิธีการในการที่จะกระชับอำนาจแล้วการกระชับอำนาจไม่มีอะไรที่ทำให้ศัตรูนะครับรู้สึกว่าเป็นภัยคุกคามที่ต้องจัดการเพื่อที่จะทำให้คนข้างในเนี่ย
ครับ อืม
นะครับรู้สึกว่าปัญหาหลักก็คือประเทศไทยต้องจัดการประเทศไทยก่อนเพื่อที่จะลด แรงเสียดทานจากปัญหาภายใน
ครับ
และพอมาพูดถึงในไทยเนี่ยมันไม่มีใครที่จะสามารถสร้างกระแสได้ดีกว่าคุณทักษิณและตระกูลชินวัตร
ครับ มีคุณผู้ชมพิมพ์มาเนี่ยเขาโกรธอะไรกันครับ
นี่แหละ
นี่จะไม่เผาผีกันแล้ว
ครับ
นี่เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ
ครับ
นี่ฮะ นี่ กลัวไม่เปิดแล้วไปขู่มีดีลกันลับหลังอ่ะบางท่านตั้งข้อสังเกต
นี่แหละครับที่ผมบอกว่า รีบโทรไปก่อนไปเคลียร์กันก่อนเรื่องนี้เพราะว่าเวลาพูดถึงคุณทักษิณตระกูลชินวัตรด้วยความเคารพนะเวลาพูดถึงกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอด
ครับ อืม
มันมีข้อสงสัยกันมาตลอดแล้วพอฮุนเซนพูดในทำนองนี้มันยิ่งทำให้คนไทยรู้สึกเอ๊ะ หรือจะจริงหรือไม่จริงแต่มันรู้สึกว่าอยากจะติดตามข่าวอ่ะ
ครับ
คือตอนนี้นะถ้าเป็นไปได้นะ ในความสัมพันธ์ของสองตระกูลนี้นะ
ครับ
คุณฮุนเซนต้องการอะไรคุณทักษิณรีบให้เถอะครับเอาตัวรอดไว้ก่อนเถอะ
อันนี้คือเอาความสัมพันธ์ระหว่างตัวนะไม่ใช่ประเทศนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวหนักกว่านี้ถูกไหมอาจารย์
หนักกว่านี้ฮะเพราะว่ามาแบบนี้ปั๊บผมคิดว่าเขาต้องไปต่อครับเพราะก็รู้นี่คือจุดอ่อนการที่จะล้มรัฐบาลชุดนี้
ครับ
คือเรื่องนี้เรื่องเดียวก็คือเรื่องที่นะครับการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงผู้นำเนี่ยซึ่งผู้นำมีหลายความหมายนะผู้นำเฉพาะนายกก็ได้แต่ผู้นำในฐานะประมุขก็ได้
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันคลุมเครืออยู่
คือถ้าแปลว่าแบบนี้เนี่ยฮุนเซนน่าจะมีหมัดเด็ดอะไรอยู่ในมืออีกเยอะเลยนะ
ผมประเมินอย่างนั้นนะครับผมประเมินอย่างนั้น
อื
นะครับเพราะว่า
ม
ถามว่าทำไมเราดูสัญญาณคือถ้าคุณออฟสังเกตนะคุณทักษิณเป็นคนที่ตอบโต้ไวและตอบโต้แรงนะ
ครับ
ดูได้จากการตอบโต้นะครับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ครับครับ
ใส่แต่ละดอกเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะแต่พอกรณีฮุนเซนเงียบกริบ
อืม
หายเงียบเลย จนต้องให้คุณจักรภพเอาภาพมาโชว์ว่ายังอยู่นะ
มัน
สุขภาพทุกอย่างดีโอเคนะซึ่งมันผิดวิสัยของคุณทักษิณ
ซึ่งการที่เงียบเนี่ยอาจารย์วิเคราะห์ว่ายังไงฮะทำไมถึงโอ้โหไม่ตอบไม่บอกบางคนบอกว่าถ้าคุณทักษิณพูดเนี่ยสถานการณ์อาจจะแย่กว่าเดิมเพราะว่านายกพูดคนเดียวเนี่ยก็แย่อยู่แล้วถ้าพ่อมาพูดด้วยอาจจะหนักกว่าเดิมแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยควรจะพูดช่วยลูกหน่อยไหม
ใช่ครับต้องพูดเพราะว่าคือ
อาจารย์มองไง
เราดูนะวิธีการทำงานของกัมพูชาถ้าดูจากในมิติทางการเมืองนะ
ครับ
สมเด็จฮุนเซนนะครับเป็นผู้มีอำนาจนะครับมีบารมีสูงสุดในทางการเมืองของกัมพูชา
ครับ
เช่นเดียวกันในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณก็มีอำนาจสูงสุดในรัฐบาลชุดนี้ในด้านที่ไม่เป็นทางการนะครับการตอบการทำงานของกัมพูชาเนี่ยเขาจะทำแบบคู่ขนานนะเห็นไหม
ครับ
การ รับลูกกันระหว่างสมเด็จฮุนเซนรัฐบาลนะครับนายกนะครับบุญมาเนตรนะครับแล้วก็การสื่อสารของประเทศเขาแต่ของเราสเปะสปะ
ครับ
สเปะสปะแต่ถ้าเกิดว่านะครับทีมยุทธศาสตร์สร้างการสื่อสารดีๆเนี่ย
ครับ
สิ่งที่คุณทักษิณก็ปล่อยคือเราสามารถตอบโต้ได้แต่ตอบโต้ในฐานะที่เรามีชั้นเชิงที่ดีกว่า นะครับตระเตรียมข้อมูลนะครับการนำเสนอที่เฉียบคมกว่านะครับซึ่งผมว่าเราสามารถทำได้แล้วก็รัฐบาลเองก็ไปรับลูกนี้ไปสื่อสารต่อแต่มันมีอะไรบางอย่างที่ผมคิดว่าคุณทักษิณก็ไม่กล้าที่จะสื่อสารเพราะกลัวว่ายิ่งตอบโต้ยิ่งถูกเปิดยิ่งตอบโต้ยิ่งถูกเปิด
ครับ ก็เลยเงียบดีกว่า
ก็เลยเงียบดีกว่าพอเงียบปั๊บนี่ก็ขย้ำใหญ่เลย
โอ้โหแล้วแหมคุณผู้ชมแซวฮะบอกว่าอาจารย์ให้โทรไปเนี่ยระวังโดนอัดคลิปเสียงอีก <laughs> เดี๋ยวเขาเอามาปล่อยอีกเดี๋ยวเข้าทางเขาหรือเปล่าอาจารย์
นั่นแหละก็บอกเตรียมข้อมูลให้ดีเตรียมข้อมูลนะ
ต้องเตรียม ไม่ใช่คุยแบบเดิม
ใช่ครับเตรียมข้อมูลให้ดีเตรียมคำพูดให้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงขึ้น
ครับ บางท่านบอกว่าเอ๊ะหรือว่าฮุนเซนช่วยปั่นกระแสม็อบเรียกแขกให้ม็อบมาเพิ่มหรือเปล่า 28
ก็มาแน่อยู่แล้วครับก็คืออย่าลืมนะม็อบที่มาส่วนใหญ่คือม็อบที่มีแนวคิดแบบ conservative อยู่ทั้งนั้นนะ
ครับ
พอมีคำว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ย ดีชั่วถูกผิดไม่รู้แหละ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องออกมาแล้วเพื่อปกป้องสถาบัน
อ่ะไหนๆพูดถึงสื่อของกัมพูชาพูดอีกสักสื่อหนึ่งให้จบไปเลย
ครับ
Fresh News ของกัมพูชาฮะ ก็ได้รายงานถึงคำให้สัมภาษณ์ของฮุนเซนนะฮะฮุนเซนนี่ก็ขยันพูดนะ <laughs> นอกจากพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงนายกอีก3เดือน
ครับ
ฮุนเซนเนี่ยวันนี้พูดเพิ่มนะฮะบอกว่าจากสถานการณ์ในปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนเร็วกว่านั้นอันนี้เรื่องหนึ่งนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยฮุนเซนได้กล่าวย้อนถึงอดีตนายกไทยที่มาจากฝ่ายทหารซึ่งดำรงตำแหน่งมาอย่างยาวนานเกือบทศวรรษ
ครับ
ว่าไม่เคยมีปัญหากับกัมพูชาเลยพูดแบบนี้ก็หมายถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
อาจารย์เมสเซจตรงนี้เนี่ยเขาสื่อว่าอะไรเนี่ย
ก็ถือว่า
พูดถึงลุงตู่อีกอ่ะ
ก็ถือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือแสดงว่าการจัดการปัญหาระหว่างชายแดนหรือว่านัยยะของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศถึงแม้ว่าไม่ได้สนิทชิดเชื้อกัน
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับคุณทักษิณนะครับแต่ การทำงานนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย ทำได้ดีกว่า
ครับ
นะดูท่าทีนะถ้าคนที่นะครับทางนะครับกัมพูชาพูดถึงคือพลเอกประยุทธ์นะครับ
ครับ
เราดูท่าทีพลเอกประยุทธ์ตามสื่อต่างๆเนี่ยจะเว้นระยะห่างกับฮุนเซนตลอด เราจะไม่เห็นการนะที่จะมาแบบคลุกคลีมาจะมีความใกล้ชิดกันนะครับแม้กระทั่งภาพที่ขึ้นมานะ
ใช่ฮะ แต่ฮุนเซนดูเหมือนพยายามจะเข้าหาพลเอกประยุทธ์นะฮะ
พยายามจะเข้าหาใช่ครับ
หยอดคำหวานกอด
ใช่ครับแต่พลเอกประยุทธ์พยายามจะเป็นระยะห่าง แล้วก็ใช้กระบวนการในการที่จะนะครับรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในด้านที่เป็นทางการ
ครับ
พอเราวางตัวเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเป็นประเทศที่รู้สึกว่าเรายังไงต้องไงเราเป็นประเทศใหญ่กว่าจะทำอะไรก็ยังไงจะต้องทำอย่างเป็นทางการไม่ทำเป็นเล่นแต่เราดูนะ ผมเรียกคุณฮุนเซนสมเด็จฮุนเซนฉลาดมากตอนที่คุณทักษิณหายป่วยโดยแบบอภินิหารเลยหายป่วยปั๊บคนที่มาคนแรกคือใครสมเด็จฮุนเซน
ฮุนเซน
ก็คือมันทำให้ความสัมพันธ์นะครับระหว่างประเทศของสองประเทศเนี่ยกลายเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว
ครับ
นี่เรื่องนี้เราประมาทมากแล้วอย่าลืมว่าวันนั้นน่ะคุณทักษิณก็รู้เลยว่ารัฐบาลต่อไปคือรัฐบาลเพื่อไทย
ครับ
พอเป็นเช่นนั้นปั๊บในความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ส่วนตัวมีได้นะแต่ไม่สมควรที่จะทำให้ภาพมันออกมา
ครับ
ภาพมันออกมาปั๊บมันทุกคนรู้สึกว่า สองประเทศเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว
อืม
แล้วพอเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวแบบนี้ แล้วสิ่งที่คุณเซนนะครับในสายตาโลกเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สวยงามนะ
ครับ
อาชญากรรมสแกมเมอร์นะครับแก๊ง
Call Center
คอลเซ็นเตอร์แล้วเราก็รู้อะแต่เรากลับยังไงไม่ทำอะไรที่มันจริงจังแล้วคนที่ถูกหลอกคือคนในประเทศไทย
ครับ
นี่คือผมคิดว่าคุณสมเด็จฮุนเซนเขาวาง ชั้นเหนือชั้นกว่าเยอะ
ถึงแม้ว่าณขณะนี้เนี่ยเราเริ่มแล้วนะฮะตัดเน็ต
ครับ ครับ
ตัดน้ำมันนี่เราไม่ได้ตัดแต่เขาตัดเองตัดตัวเองใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ช้าไปไหมอาจารย์มาตรการต่างๆตอนนี้แต่บางคนบอกมาช้ายังดีกว่าไม่มา
ก็ถูกต้องครับคือมาช้าดีกว่าไม่มาแต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้คนในสังคมนะพูดมา2 ปีฝ่ายค้านคุณโรมพูดมาตลอดแม้กระทั่งคุณทักษิณก็พูด
ครับ
แต่ก็ได้รับยังไง นิ่งเฉยไม่ปฏิบัตินะครับคนที่เสียหายก็คือนะครับคนในประเทศไทยคือเข้าใจได้ผมคิดว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันเรียกว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อ
ครับ
คือเรารู้ว่าคาสิโนนะครับต่างๆที่อยู่ในกัมพูชาส่วนหนึ่งคือคนไทย
ครับ
และคนไทยที่ไม่ใช่ไม่มีวาสนาอย่างคนอย่างพวกเราก็คนที่อยู่ใน500
ครับ
คนที่ในสภานั่นแหละครับที่มีโอกาสทำคนใดคนหนึ่ง
ครับ
และดีไม่ดีก็อยู่ในรัฐบาล ทำอะไรไม่ได้ไงหยิกเล็บเจ็บเนื้อก็ต้องประวิงเวลายื้อกันเวลาแบบนี้
อืม ครับ
ถูกไหมมันก็เลยทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเนี่ย เห็นใจคุณแพทองธารที่ต้องใช้มาตรการขั้นรุนแรงในการที่จะรักษาภาพลักษณ์ในการทำงาน
ครับครับ
แต่ทุกคนก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ท่านนะครับพูด ทำจริงหรือเปล่า มาตรการหนักแน่นแต่เบาบางในความรู้สึกคน
ตัวมาตรการหนักแน่นแต่ในความรู้สึกคนเบาบาง
ครับ เบาบางมากครับเพราะคนไม่เชื่อมั่นว่าจะทำกันจริงเพราะว่ารู้มาตั้ง2 ปีรู้กันมาตลอดคนรู้ทั้งโลกยกเว้นรัฐบาล
ครับครับ นี่ฮะอ้าวไหนๆก็ไหนๆฮะอาจารย์มาพอดีผมเชิญเลยแบบนี้เลยฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
ครับครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับขอโทษที
ต้อนรับนะฮะดร.สติธรธนานิธิโชติครับผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าอาจารย์สวัสดีครั้งครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
พอดีเมื่อกี้คุยรออาจารย์ไปแล้ว
ครับผมขอบคุณมาก
แล้วก็มีข่าว
ที่รอ
ครับ
ใหญ่ที่อยากจะชวนอาจารย์คุย
โอ้โห
ไม่แน่ใจระหว่างที่อาจารย์ขับรถมาอาจารย์รู้หรือยัง
ทีมงานบีฟเมื่อสักครู่นี้
บีบแล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่ามัน
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่จริงนะอาจารย์นะ
ใหญ่จริงจังด้วย
แล้วเพิ่งมาก่อนที่จะเข้ารายการไม่กี่นาที
ครับ
เลยอยากทราบความเห็นของอาจารย์เลยนี่ฮะ
โอ้โห
พนมเปญโพสต์ทีนี่สั่นสะเทือนเลยฮะ
สะเทือนครับสะเทือนอันเนี้ย
เนี่ยบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยนะจะโดนฮุนเซนแฉวันพรุ่งนี้
อ่าฮะ
Special Message จะถึงคนไทยวันพรุ่งนี้
โอ้โห
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงผู้นำในไทย
ครับ
และเกี่ยวกับสถาบัน
โอเค
อาจารย์มองหมากนี้ของฮุนเซนยังไงฮะเนี่ย
คือหมากเนี้ยเกมแรกเลยก็คืออยากให้โทรเคลียร์คืนนี้
อุ้ยพูดเหมือนกันเลย
ครับ
พูดเหมือนอาจารย์นี่แอบฟังมาก่อนไหมเมื่อกี้
เอ้าเพราะว่าปกติถ้าเกิดไม่อยากให้ใครเคลียร์เนี่ยมันปล่อยเลยไงเหมือนครั้งที่แล้วคลิปอ่ะ
ครับ
อันนั้นคือเคลียร์ไม่ได้ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเพราะว่าไม่ได้ต้องการให้เคลียร์ต้องการปล่อย
แต่ถ้าเกริ่นมาอย่างนี้
อยากให้เคลียร์
ต้องยกหูละ
ใช่
อุ้ยเหมือนเตรียมกันมา
<laughs> มันเป็นสูตรหรือเปล่าว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ไง
โอ้อ้าวแต่ถ้าสมมุตินะฮะอาจารย์
ครับครับ
สมมุติเกิดคุณทักษิณหรือคุณแพทองธารโทรไปหาฮุนเซนคืนนี้เนี่ย
ก็ต้องระวังดักฟังไว้อีกที
เห
<laughs> คลิป
มือนกันผู้ชม
ผู้ชมเตือนไว้
ทางบ้านครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดสมมุตินะฮะเกิดเคลียร์กันได้เนี่ยแล้วพรุ่งนี้ไม่มีอะไรออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะเสียได้เหมือนกันนะฮะฮุนเซนน่ะ
ก็ไม่เป็นไรเขาก็บอกว่าหนังสือพิมพ์เขาก็ มันผ่านสื่อไม่เหรอครับเขาไม่ได้เป็นคนแถลงผ่าน Facebook ตัวเองอะไรไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็โบยสื่อได้
เหมือนครั้งที่แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ทำคลิปหลุด
แต่อาจารย์คิดว่าจะสั่นสะเทือนรัฐบาลมากน้อยขนาดไหน
คือถ้าออกมาจริงอ่ะมันต่อเนื่องอ่ะคือจังหวะคือพรุ่งนี้แปลว่าอะไรคุณเล็งเห็นผลวันเสาร์ป่ะวันที่28หรือเปล่า
ครับ ม็อบนะ
ใช่
เพราะพรุ่งนี้27
ใช่
แปลว่าเขาคิดมาแล้วสิ
<laughs> ถูกก็เลือกวันแล้วอ่ะ เพราะไอ้ของแบบนี้มันไม่ได้เพิ่งมี มันมีมานานแล้วแล้วเป็นเรื่องย้อนหลังไปถึงขั้นตอนเปลี่ยนนายกอะไรนู่นอ่ะ
ครับ ครับครับอาจารย์ผมอันนี้ด้วยความเคารพกับแกนนำม็อบหลายท่านเราก็เคยคุยกันนะฮะแต่อันนี้อยากทราบความเห็นทั้งสองท่านว่าคือมีคนจับโยงนิดหนึ่งผมเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยว่าเป็นไปได้ไหมว่า
ครับ
ม็อบกับฮุนเซนอาจจะ
คือเรื่องโยงเนี่ยมันโยงตั้งแต่คลิปแล้ว เขาบอกพรรคการเมืองหนึ่งที่ออกตัวแรงคืนนั้นน่ะ รู้ก่อนว่าจะมีคลิป
รู้ก่อนเลย
อันนี้ก็ไม่แปลกที่คนจะบอกว่าเฮ้ยสงสัยแกนนำม็อบกับ ฮุนเซนรู้กัน
ฮุนเซน
แต่จริงๆจะรู้กันหรือเปล่าเนี่ยแล้วถ้าเรามองแค่ว่ามันเป็นเกมที่เขาอยากเล่นเพื่อกดดันน่ะ
ครับ
timing มันก็ใช่แล้วไง คือไม่จำเป็นต้องรู้กับม็อบเพราะเขารู้ว่าม็อบจะนัดชุมนุมวันที่28
ครับ
เขาไม่ต้องสื่อสารกันเขาก็รู้กัน
ถามอาจารย์โอฬารบ้างฮะเป็นไปได้ไหมฮะว่าม็อบกับฮุนเซนอาจจะไปรู้กันก่อนเป็นแผนขับไล่รัฐบาล
ถ้าเป็นการวางแผนร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าคงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ในการข่าวภายในของกัมพูชาในไทยเนี่ยผมคิดว่าดีกว่าการข่าวภายในไทยในกัมพูชา
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าสิ่งที่นะครับเราประเมินกันนะครับดีไม่ดีนะการข่าวเขาว่ารู้หมดทุกอย่าง
ครับ
พอรู้หมดทุกอย่างเนี่ยเขาก็สามารถอย่างเงี้ยช่วยทำให้บรรยากาศมันเข้มข้นขึ้นตึงเครียดขึ้นและเพื่อจะนำไปสู่การล้มรัฐบาลได้
ใช่
ก็คืออาจจะไม่ได้วางแผนร่วมกันแต่เขารู้ว่าเราคิดอะไรสถานการณ์ภายในเป็นยังไงเขาจะ
ถูก
ครับ
เข้ามาแทรกแซงยังไง
คือจริงๆเนี่ยบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าเราตั้งประเด็นวันนี้ไว้เนี่ยคือไม่ยุบกลัวแพ้เลือกตั้งวันนี้ใครชนะแต่ต้องขออภัยว่าผ่านมา20 นาทีแล้ว
ยังไม่ได้พูดเลย
ยังคุยเรื่อง ยังไม่ได้พูดเลยเพราะเรื่องกัมพูชามันมาแทรก
ครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพูดถึงนายกเลยก็แล้วกันนะฮะวันนี้เนี่ยนายกลงพื้นที่ไปที่สระแก้วมีทั้งด้วยความเคารพนะฮะทั้งก้อนหินและดอกไม้นะก้อนหินก็มีคนมาชูป้ายไล่ให้เป็นนายกกัมพูชาดอกไม้ก็มีมามอบดอกไม้นะฮะมีมาตรการออกมาอย่างกสทช.สั่งตัดเน็ตที่ไปกัมพูชาทั้งหมดห้ามขนซิมออกนอกประเทศนะฮะ อีกด้านหนึ่งวันนี้ผู้ว่าสระแก้วโอ้โหข้อเสนอคนบอกได้ใจ
ครับ
นะฮะให้ระงับการจัดงานความสัมพันธ์75 ปีไทยกัมพูชา
ครับ
หรือเรื่องโควต้ามันสำปะหลังต่างๆนานาเนี่ยนะฮะมองการที่นายกลงพื้นที่วันนี้ยังไงฮะอาจารย์
<laughs> ก็เป็นมันเป็นสิ่งที่ท่านทำมาโดยตลอดหลังจากที่คลิปหลุด <laughs> แล้ววันนี้เลือกพื้นที่สระแก้วแน่นอนจริงๆมันถือว่า
ครับ
safe zone เพราะว่าพื้นที่ของเลขาธิการพรรคท่าน
อ๋อคุณสรวงศ์เทียนทอง
ใช่เพียงแต่ว่าโอเคแหละแหมเดี๋ยวนี้มันก็จะไปห้ามจิตใจคนไม่ได้ทั้งหมดหรอก
ครับ
ต่อให้เป็นพื้นที่ทางการเมืองก็เถอะ
อืม
นะครับแต่ว่าคนที่เห็นต่างอ่ะแล้วก็ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยก็เยอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกถ้าจะมีแรงต้านบ้าง
อืม อืม
ส่วนไอ้มาตรการต่างๆเนี่ยต้องคิดดีๆต้องระมัดระวัง
ครับ
คือเราโอเคเราวันนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นคู่ขัดแย้งเป็นศัตรู คู่มีข้อพิพาทกันเนี่ย
ครับ
เราอาจจะพบว่าเฮ้ยอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้เปรียบซึ่งมาตรการพวกนี้เราได้เปรียบหมดนะเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องพึ่งพาเรา
อืม ครับ
แต่ว่าต้องพึงระวังไว้ว่ามันจะกดดันได้แค่ระยะสั้น
อืมอืม
ไอ้พวกสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยพอเขาพึ่งเราไม่ได้เขาก็ต้องหันไปพึ่งเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็มีสินค้าเหล่านี้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
เพียงแต่ว่าราคามันอาจจะแพงขึ้นความสะดวกนะมันจะน้อยลงอะไรแบบนี้
ฮะๆๆ ครับ
นะครับส่วนไอ้เรื่องประเพณีอะไรต่างๆเนี่ยงานต่างๆที่เคยร่วมไม้ร่วมมือกันมา
อืม
ก็ต้องดูผลกระทบทางสังคมด้วย
ครับ
ว่าอีเวนท์ที่มันจัดเนี่ยมันเป็นเรื่องของมิตรภาพของผู้คน
อืม
หรือมันเป็นรัฐต่อรัฐคือถ้ารัฐต่อรัฐอ่ะโอเค
ครับ อืม
ยกเลิกไว้ก่อนไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของผู้คนอ่ะมันสายสัมพันธ์ของผู้คนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าเฮ้ยบางทีเราก็ไม่ได้อยากที่จะมีมาตรการอะไรที่ไปกดดันรัฐบาลฝั่งเขาอ่ะแต่มันกระทบ
ครับ คนไทย
คนไทยเอง
อื
อ่ะ
มงั้นถามต่อนิดนึงครับอาจารย์แล้วการที่ ไม่รู้ตั้งใจหรือบังเอิญฮุนเซนก็ลงพื้นที่แถบชายแดนวันนี้เหมือนกันเลย
ครับ ไปตรวจปอยเปตอะไรอย่างนี้เหรอ
แล้วใส่ชุดทหารไป
<laughs>
แล้วอะไรนะแต่งตั้งตัวเองเป็นผบ.ทหารสูงสุดไปแล้วด้วยเนี่ย มันวันเดียวกันเลยอาจารย์
คืออย่างเงี้ยแหละครับคือมันคล้ายๆตอนนี้มันคือเหมือนคล้ายๆสงครามเย็น
อืม อืมอืม
มันก็ต้องกดดันกันสองฝั่งแบบนี้แหละ
ครับ
เราขยับอะไรเขาก็ต้องขยับ
อืม
สิ่งนั้น
ครับ
ให้มันสมน้ำสมเนื้อกัน
อืม
มันเลยไกลมาถึงขั้นนี้เขารู้จุดอ่อนรัฐบาลเราวันนี้เปราะบาง
ครับ
กับการชุมนุมกับประเด็นทางการเมือง เขาก็ซ้ำเติมเรา <laughs> ด้วยสงครามข้อมูลอะไรแบบนี้
ได้ที อื มครับครับ
เป็นเรื่องปกติ
ครับ
ของการเผชิญหน้า
อืมอาจารย์โอฬารมองไงฮะการลงพื้นที่พร้อมกันของทั้ง uncle ฮุนเซนและหลานอิงวันนี้
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกว่านะครับฟังกัมพูชาการข่าวในการเมืองไทยเขาดีกว่าเราเยอะ
ครับ
การวางมาแบบนี้มันทำให้เห็นภาพลักษณ์ของผู้นำที่แตกต่างนะ ของฮุนเซนเนี่ยมาในคราบชุดทหาร
อืม
แล้วพร้อมที่จะนะครับทำสงครามพูดง่ายๆ
ครับ
มันปลุกเร้ามวลชนเขาปลุกเร้ากองทัพปลุกเร้ากระแสคะแนนนิยมได้แต่ภาพลักษณ์ของคุณแพทองธารเนี่ยเหมือนกับไปเพื่อที่จะไปดูแลใจ
อืม
ที่ให้กำลังใจที่ขัดแย้งกันมาก็ยังไม่ได้
ให้กำลังใจ อา อา
แบ่งข้างกันนะเราเป็นพวกเดียวกันคือเซนส์มันเป็นแบบนั้นแล้วปรากฏว่าเราไปดูนะ
ครับ
คุณนะสมเด็จฮุนเซนไปไม่มีคนต้าน
อา
แต่คุณแพทองธารไปทั้งมีคนส่งดอกไม้และก้อนอิฐนะไป
<chuckles> อา
ครับ
อา
ขับไล่ถึงขนาดว่านายกขายชาติ
อา
อืม
มันภาพมันต่างกันนะ
ถูก
และถ้าดูนะฮะภาพที่ออกมานะ ราชการเองก็มีท่าทีที่แข็งกร้าว
อืม
กับนายกมากขึ้น
ครับ
เสนอให้
อ๋อใช่ผู้ว่านะ
ผู้ว่าซึ่งปกติธรรมเนียมผู้ว่าราชการไม่มีกล้าหรอกครับ
ใช่ <chuckles> ถูก
ถึงแม้ขนาดว่าขอให้หยุดนะครับงานความสัมพันธ์ระหว่างไทย
<chuckles> อือฮึ
เออๆๆ
กัมพูชาโดยไม่มีกำหนดเนี่ยคือสิ่งที่เตรียมกันมาแล้วอันไหนที่รัฐบาลได้หน้า ข้าราชการไม่มีกล้าแต่ยิ่งผู้ว่าไม่ยิ่งไม่กล้านะ
อือฮึ
แต่นี่โอ้โฮกล้าเสนอต่อหน้านายก
กล้าเสนอครับ
ถูกถูก
เลยอะ
นั่นแหละครับ
แล้วอีกอัน
แล้วว่าที่มท1 อาจจะมาจากพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำอะ
ครับ ครับ
โอ
ทำไมถึงกล้า <chuckles>
สองรอบนะฮะตอนที่มท2ใช่ไหมไม่ใช่ครับตอนที่แม่ทัพภาคที่
้
ครับ
2 ที่กรณีเรื่องการเปิดด่าน
อาๆครับ
อาๆ
แล้วก็สวนกลางที่ประชุม
อาๆ
มันผิดวิถีของระบบราชการไทยที่ปฏิบัติกับนักการเมืองที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะ คือเรื่องนี้สำหรับคนอื่นนะอาจจะมองปกตินะแต่สำหรับผมเนี่ยมันผิดธรรมเนียมปฏิบัติมาก
อืม
ซึ่งเรื่องนี้มันเรื่องที่ตอนเปิดจำได้ไหมฮะทั้งนะฮะบุญมาเนตรแล้วก็คุณแพทองธารก็เปิดที่เปิดป้ายพร้อมกันนะครับ
อืม
ครับครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาประมาณ75ปีไม่ทำจำตัวเลขผมก็ไม่ได้ครับ
อืม ครับครับอืมๆอ้าวทีนี้ แน่นอนว่าที่ชายแดนเนี่ยโอเคล่ะถ้าเราเอาคอมเมนต์จากคุณผู้ชมเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือปิดไปเลยเราต้องโต้ตอบแบบแข็งกร้าวบ้างแต่อันนี้ก็เพื่อความเป็นธรรมกับ
อืมๆๆ อืม ครับ
พ่อค้าแม่ขายประชาชน
ครับ
อาๆถูก
ชายแดนนะฮะเขาก็ส่งเสียงกันมาหนักมากว่า โอ้โหเดือดร้อนมากนะ
ใช่
ๆอา
ฮะการปิดโอเคล่าสุดเห็นมีข่าวมาแล้วว่าทางฝั่งเราเนี่ยจะผ่อนปรนมากขึ้น
ครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะมีเปิดมากขึ้นเป็นช่วงเวลาแล้วก็จำกัดจำนวนคนนะฮะจะไม่ได้ปิดถาวรเหมือนทุกทีแล้วนะ
ครับ
อยากถามทั้งสองท่านแบบนี้ว่าณวันนี้เนี่ยเราจะ
ครับ
balance ยังไงตรงนี้ว่าฝั่งหนึ่งก็โอ้โหเดือดร้อนตลาดปิดค้าขายไม่ได้แต่อีกด้านหนึ่งด้านความมั่นคงเนี่ยเขาบอกทหารเขาก็หึ่มๆจ่อกันอยู่อาจารย์ว่าไงฮะ
อือฮึ อือฮึ คืออย่างที่ว่ามันต้อง balance จริงๆ
อืม
คือเราต้องเข้าใจว่าแรงกดดันวันนี้เราต้องการกดดันไปที่ไหนกันแน่
อืม
ไปที่การตัดสินใจของระดับรัฐบาลใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะมันมีทางเลือก คือโอเคละความเดือดร้อนของประชาชนน่ะไม่ว่าจะประเทศไหนมันก็กดดันรัฐบาลได้ทั้งนั้นแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุดแต่ว่าหามาตรการที่มันกดดันตรงไปที่ตัวรัฐบาล คือรัฐบาลในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแบบที่เขาในฐานะ หัวหน้าคณะบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะหรือตัวบุคคล
ครับ อืม
คือถ้ามันมีอะไรที่สามารถมันไปทางนั้นได้เนี่ยมันน่าจะดีกว่า
อืม
ถ้าเราหลีกเลี่ยงความเดือดร้อนของประชาชนได้
ครับ
ประชาชนเนี่ยคือบางครั้งเราอาจจะทำไปเพื่อมุ่งเรื่องความปลอดภัยมากกว่า
ครับ
แต่
อืม
เรื่องการ เสรีภาพในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตในด้านเศรษฐกิจสังคมอะไรเงี้ยเราควรจะจำกัดไว้ว่ามันไม่ควรจะเป็นมาตรการ
อืม
หลัก
ครับครับอาจารย์อะไรฮะ
ครับคือผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นประเทศที่ใหญ่กว่านะท่าทีทางการเมืองเราก็ต้องไงสุขุมรอบคอบกว่า นะมาตรการต่างๆเนี่ยก็ต้องมีเหตุมีผลอย่างเช่นต้องทำให้เห็นชัดว่าเรื่องสงครามเนี่ยนะครับเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เราจะคิดแต่จะมีมาตรการอย่างอื่นนะครับและการมาตรการทางเศรษฐกิจมาตรการนะครับทางการค้ามาตรการทางสังคมทำให้ชัดซึ่งการปิดด่านก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับแต่การปิดด่านก็ต้องคำนึงถึงคนในพื้นที่
ครับ
ใช่
ที่เขาอยู่ทำมาหากินเขาเป็นพี่เป็นน้องเดินไปมาหาสู่กันคือเขาไม่ได้อยู่บนความขัดแย้ง
อืม
นะเขามีวิถีชีวิตร่วมซึ่งการที่เรานะปิดหรือเปิดด่านเนี่ยผมคิดว่าเราต้องคำนึงว่าปิดเปิดด่านเพื่อยุทธศาสตร์
อือฮึ
บางอย่างอย่างเช่นเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อา
เรื่องนะครับบ่อนการพนันก็คือตีไปที่หัวใจสำคัญที่มันมีผลที่ทำให้เขาจะต้องนะครับขึ้นสู่โต๊ะเจรจาหรือทำให้เขาต้องลดท่าทีทางการเมืองที่แข็งกร้าว
อา
ครับ
อืม
นะครับแต่การปิดเปิดเนี่ยอย่าให้กระทบกับคนที่นั่นมากจนเกินไปคนทำมาค้าขายนะครับคนมาเรียนนะครับคนมารักษาพยาบาลคือคนทั้งสองข้างคือเขาพี่น้องกัน
ครับ
คือพวกเราที่อยู่ในส่วนกลางเนี่ย <laughs> อาจจะเร้าอารมณ์อยากจะให้รบให้มันจัดการให้เด็ดขาดแต่เราต้องคำนึงถึงคนที่นั่นด้วยไม่ว่าจะด่านตรงไหนนะมันเป็นคนที่เขายังไม่เคยเห็นว่าไอ้เส้นพรมแดนไทยกับกัมพูชามันอยู่ตรงไหนมันเห็นแต่ญาติพี่น้องภาษาวิถีชีวิตที่มันยังไงไปมาหาสู่ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ารัฐบาลไทยเนี่ยจะต้องพยายามตระหนักกับเรื่องนี้แล้วก็ทำอะไรให้มันเป็นระบบทำอะไรมันอย่างที่บอกว่ามาตรการต่างๆออกไปเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่าเอาจริง
ครับ
นะครับไม่มีอะไรซ่อนเร้นไม่มีแอบแฝงนะไม่ใช่ปิดไฟเสร็จปั๊บเอาไฟก็ยังมีนะบอกไม่ขายน้ำมันเอาน้ำมัน
อืม
อันนั้นมันก็ยังมี
ก็ยังมี
เอ
<chuckles> มาจากไหน
ได้ครับ
อๆๆๆ
<chuckles>